นี่ครับ สันเขื่อน ตอนนี้ก็ขับ83มาจอดตรงนี้ แล้วเราก็จะขับคันนี้แทน <laughs> เศร้า เนี่ยผมคนขับเอง เถอพนักงานถ่าย ถือแล้วพูดไปด้วยดินี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน
<laughs> คนนั่งก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนี่ย
พร้อม
พร้อม
คาดเข็มขัดยัง
ไม่มีเข็มขัดให้คาดนี่
คาดคลิปไหม
คาดเข็มขัดคลิป
โอ้คนข้างหลังขาไหม้แน่นอน เป็นน่องย่างเลย
ไป
ของข้างเขา
นี่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจอดให้ตรงนี้
บริการ
นี่ครับซิ่งเลยเดี๋ยวซิ่งเลยอันนี้เช่าสำหรับ4ที่นั่ง
6ที่นั่งน่าจะประมาณ 500
4 ที่นั่ง 350นะครับ
350 มันมี4ที่นั่งกับ6ที่นั่ง
เอาเดี๋ยวเขาปั้นจะไปเข้าห้องน้ำไปเข้าก่อนไป
ต้องใช้อะไร
ไม่เสียตังค์เนี่ยมีตังค์ป่ะ
ค่าบริการเมื่อไหร่
ชั่วโมงหนึ่ง350
ต้องมาจอดตรงนี้
นะครับ เอ้าไม่เข้าห้องน้ำอ่ะเนี่ยเอาตังค์ไปดิ3 บาท
บ้านมีเลย
เออเอา
ดูกัน
นี่ป่ะ เอาไป
นี่ครับระหว่างนี้เราก็มาดู
นะวิวสวยครับ
นี่
สวยดูดี
นี่
นี่เดี๋ยวมันก็ยังคุยไม่จบเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเปลืองน้ำมัน <laughs> ถ่าย นี่ให้เห็นด้วย ก็ ถ้าเป็น สามที่นั่ง4ที่นั่ง ก็จะอยู่ราคา350แต่ถ้าเกินจากนี้ก็จะราคาก็ขึ้นไปแต่ละสเต็ป คืออันนี้ถูกสุดแล้วอ่ะ ถ้ามา3คนก็ต้องเอา4ที่นั่งเขาคงไม่มี3ที่นั่งให้ แล้วก็ไม่มีคนขับให้ ขับเองนะครับ ก็ถ้าขับไม่เป็นก็โทษทีเถอะอด ต้องคงต้องขับเป็นนะเพื่อนๆลองดูนั่นก็น่าสนุกนะเราขับงั้นใน1 ชั่วโมงอ่ะเราจะขับห้ามไปลงน้ำกันแล้วกัน นะครับ ก็นอกจากนี้ก็ยังมีรถ ที่ว่าพานั่งเที่ยวเหมือนกันแต่อันนี้ฟิลเราขับเอง ขับเที่ยวเองเราจะจอดเยี่ยวตรงไหนก็ได้จอดถ่ายรูปตรงไหนก็ได้หรือจะจอดขี้จอดตดอะไรตรงไหนก็ได้ นะครับ มันก็สะดวกสบายอย่างหนึ่ง ร่มแต่ไม่มีแอร์
ข้างหลังนะข้างหลังเราไม่ลง
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันติดเครื่องก่อน
ไม่
<laughs> ไป
ไป
อันนั้นนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ผีซิ่งให้ดู
ก็ <laughs> จะออกแล้วฟรี ยุ่งอีก นี่ก็ทำตามกฎกันหน่อย เราก็ขับขี่ปลอดภัยขับช้าๆโปรดระมัดระวัง อย่างเราก็ เราก็ต้องไปยูเทิร์นมาอีกแล้วเนี่ย ตายห่าแล้วมันไม่ ไปทางนี้ไม่ได้นี่หว่าตายแล้วอย่าย้อนศรห้ามย้อนศรนะครับ ก็ทำตามกฎกันหน่อย
เออ
อ้าวเฮียแล้วกูจะไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ยทางนู้นมีทางลงเปล่าวะเนี่ย ไม่มีนี่หว่า ตายห่าแล้วกูต้องย้อนแล้วมั้งเนี่ย
ฮัลโหลเดี๋ยวว่าตั้งมือเนี่ย เธออยู่เลย
โอ้โหแล้วติดอีกนานเท่าไหร่เนี่ย
นะครับ
ลืมไปนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูแถบตรงนู้นว่าแถบตรงนู้นมีทางลงหรือเปล่าเอ้ยแต่แถบตรงนู้นไม่มีทางลงแล้ว ต้องมาลงแถบตรงนี้แต่เราไม่อยากจะย้อนไปแถบตรงนู้น เราก็ต้องมาตาม
กด
กฎเขาสักหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของรถและทรัพย์สินของที่นี่เขา โอเคตามนั้น
อืม
ก็นี่เดี๋ยวไปตรงนู้นก็จะดูอีกที่ ดูจะบอกเพื่อนๆสมาชิกว่า ไปเช่ารถตรงจุดนั้น นะครับมีจุดเดียว ที่ให้เช่า อันนี้ที่เราเช่าก็เราก็จะขับไปนู่นนะครับลงไปที่สันเขื่อน ครับ
โหยโยงให้ฟังเรื่องเดียวกันแหละ
ถือไว้ตรงๆถือไว้ดีๆ ตากล้องเราก็ มือไม้ไม่ค่อยอยู่กับที่เลยครับ นี่เราก็ไปตามทางนะครับ
มือสั่นไง
เราขี่ชมวิวอะไรของเราไปเรื่อยเปื่อยเลยเอ้ยนี่คันนี้ช่วงล่างไม่ดีนะครับ ต้องขับ แถวนี้ก็จะมีร้านขายของ กินอะไรต่ออะไรมีขายของเยอะแยะครับ เนี่ยขายของกิน
ขนม
แล้วก็ขนม
น้ำ
ไอ้ตรงนี้จะเป็นจุด สำหรับซื้อตั๋ว
ซื้อ
ไปลงเรือ
ตั๋วเรือ
นะครับ แล้วก็นี่จุดนี้ซื้อตั๋วลงเรือ
จุด
แล้วก็
นี้
จุดนู้นก็คือ เช่ารถ
เนี่ยมีป้ายบอกอยู่นะ
นะครับเนี่ยครับเช่ารถจุดนี้แล้วเช่าเสร็จปุ๊บก็จะขับเลยไปนู่นเลยนะครับ
เช่ารถโก รถ
รถไฟฟ้า
รถ
แต่เนี่ยเราก็ไปได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นแถบทางซ้าย หรือแถบทางนู้นแถบทางขวา
วิวสวยมาก
นะ สวยไหมครับเดี๋ยวเราลองไปอย่าเข้าไปเลยดีกว่าทางนู้นเข้าไปทางนู้นดีกว่า <laughs> แต่ทางนู้นมันคงไอ้นี่คนก็เดิน
เราไม่กวนเขา
ก็ดี เย็นสบายดีครับ ชิวๆ
แต่
นี่
คนข้างหลังก็จะร้อนหน่อยนะครับ
มีร้านกาแฟด้วยนะ
มีในนี้มีร้านกาแฟครับ
Coffee
ก็แถวทางนู้นก็น่าจะเป็นรถที่สำหรับนำเที่ยว
นี่
อันนี้เราไม่ต้องขับนั่งอย่างเดียวเสียตังค์แล้วนั่งอย่างเดียวอันนี้เสียตังค์แล้วทรมานหน่อยก็คือต้องมาขับเอง
นี่ <laughs>
แต่ขับเองก็สนุกดีครับ
มองหน้า
นะสนุกดีเราก็ไปเรื่อยเปื่อย ในชั่วโมง นะครับถ้าเกินชั่วโมงเขาก็จะคิดปรับเท่าไหร่อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งของเขา
เขาน่าจะโทรมา เขาขอเบอร์
ใช่ดูวิวดู ดีแต่นี่เราขับไปยันนู่นน่ะ นู่นน่ะ
เขา
อีก500 กิโลอ่ะถึง
โอ้โห
จะไปตีกอล์ฟใช่ไหม
นี่ทำเป็นเล่นไปนี่แดดแรงนะแต่เย็นมากเลยไม่ร้อนนะ
แดดแรง สวยถ่ายป้ายเขื่อนนี่ เห็นไหม
อืม
ก็ถ่ายกลับมา
โอ้ย
ก็เพลินดี
ไม่
อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ริมชายหาดเลยนะลมพัดเย็นๆอย่างนี้นะ
เย็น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 สบายดี
มีลมอยู่
ดีครับ ดีมากเลย
โอ้คันสีขาวนู่นก็จะ
อ้าวแล้วเขาให้อะไรกูมาอีกเปล่าวะเนี่ย
ไม่มีแล้วมั้ง
ฮะ ได้ให้อะไรมาอีกป่ะ
ไม่
ไม่มีแล้วมีแค่นี้เหรอ
ใช่
เอาแล้วบัตรเบิดอยู่ไหน
บัตรประชาชนก็อยู่ที่เขาอ่ะ
เฮ้อแล้วบัตรไอ้นั่นน่ะ
บัตรอะไร
บัตรไอ้
อ๋อกระดาษที่เขาเอามา
เช่า ฮะ
กระดาษเอาไม่รู้
อยู่ที่ไหน
ถ้าเขา
อยู่ที่รถหรือเปล่าวะ อยู่ที่รถอยู่ไหนเนี่ย นี่อยู่นี่
ขับพา ไปทางยาว โอ้ย ขโมย โอ้ย น้ำอะไรเยอะมาก
โอ้ เห็นวิวไหมเห็นวิวทางด้านนู้นค่ะจากทางน้ำ
ถ่ายลงไปถ่ายรูปปะ
นะนู่นนะแถบตรงนู้นคือเรือที่เขาเช่า ลงไปแล้วก็ไปข้างในนะขี่วนเข้าไปดูข้างใน
เข้าไปดูบรรยากาศนะ
แถบตรงนี้นี่
ก็เป็นน้ำ
กระโดดลงไปเลยไหม
อ๋อไม่น่ารอดนะ
ดูหินเนี่ยดู
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
น่าเอา83จอดตรงนู้นแล้วกดรีโมทเล่นชิบหายเลย
รถสตาร์ทเอง
เฮ้ยรถคันนี้ไม่มี ทำไมไปคิดถึง
วิวดี
กัน
เย็นสบายดี
เออ
สวยครับ เราจะเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ <laughs>
ตอนนี้ในกล้องได้ยินแต่เสียงลมนะ
เออโอ้ แรงเหมือนกัน
เขามีให้ซื้อกลับบ้านไหม <laughs> เออน่าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านนะ เร็วดี นะ นี่นะครับ
นะประตูเขื่อน
โอ้โห คันเมื่อกี้ก็แว้นน่าดู อ่า
ประตูเขื่อนเปิดเขื่อนเปิดน้ำเอาวันนี้เขาเปิดนะครับจะเปิดน้ำช่วงกี่โมงก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว
เข้ามาข้างใน
แต่น้ำก็เยอะนะ เนี่ยน้ำเยอะ
นี่ในกล้องก็เห็นนะเป็นหมอกอยู่ไกลๆนะ
เกมก็ถ่ายแถบนู้นวิวนู้นน่ะสวยไหม
เนี่ยข้างล่าง
โอ้ยสวย
<laughs> ลงไปนี่หมอไม่รับเย็บ <laughs> เก็บอย่างเดียว
ถ่ายวิวหน่อยดิเออสวยสวยสวยมากๆ ใช่ ใช้เวลายาวหน่อยนะต้องรีบขับหน่อย
ขับไปชิวๆไง
อยู่มาก เขาปั้นได้ถ่ายเปล่าวะวิดีโอ <laughs> แต่สวยสวยจริงไม่ใช่มาถ่ายแต่หัวพ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวติดมาติดแต่หัวพ่อ
นู่นถ่ายข้างหลังไง แต่กล้องถ่าย ถน
ก็
นไม่เรียบ
พูดถึงก็สนุกดีมาขับรถเล่นชิวๆนี่นะ1 ชั่วโมง แล้วเราจะเก็บภาพตรงไหนเราก็ลงไปยืนเก็บภาพนะ
เพราะว่า
เข้าท่าเข้าท่า
เขาจะบอก
ดีไปอีกแบบนึง
เขาก็จะบอกเบอร์รถว่าเราได้เบอร์
โอ้ยนี่ไปถึงนู่นก็กี่กิโลเนี่ย2 กิโลได้2-3 กิโล2 กิโล 3 กิโล2 กิโลกว่าได้ สุดถ้าสุดยันนู่นเลยสงสัยจะอยู่ประมาณ3 กิโลกว่านะเนี่ย
โอ้ย
3-4 กิโลได้ นี่เราวิ่งกันอยู่บน สันเขื่อน ไอ เขื่อนขุนด่านนะครับ
กำลังไป
เนี่ยขุนด่านปราการชล มาทุกเที่ยวผมก็ไม่ได้เคยมาขึ้นมาแล้ว มาลิงอยู่บนนี้หรอกเพราะเดินมาแค่ตรงไอ้นี่ก็ขาลาแล้ว แต่นี่เราเขาเปิดให้มีขับรถแรลลี่ได้ เราก็แรลลี่สักหน่อยครับ ไอ้เหี้ยแบตหมดหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs>
ไปมาไปหมด
ไอ้เหี้ยถ้าแบตหมดนี่จะจอดทิ้งเดินกันขาลาก
เออถ้าพูดถึง
อ้าวแล้วเขาไม่ได้เช็คแบตมาให้ก่อนเหรอ
ไอ้คือต้องเช็คดิ
น้องดีแล้ว
<laughs> เล่นสระแวงทั้งคันรถเลย
ไม่มีไฟเลี้ยวครับ
ค่าเข็มขัด ดีที่มองแค่น้ำ
ดูทางนี้ด้วยเดี๋ยว
แต่ดูภูเขาดูวิว
ดูข้างหน้า ยาวนะคลิปนี้คลิปนี้ผม บันทึกอยู่ยาวเลยครับบันทึกตั้งแต่ลงรถมานะครับจนยันมาขับ แล้วก็ชมไปยันสุดท้ายเนี่ยให้เพื่อนๆสมาชิกได้เห็นกัน
ครับ ข้างๆฝั่งนี้
ว่า
มี
ด่านเขื่อนขุนด่านนี่เราวิ่งอยู่บนสันเขื่อน
อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะ
ความยาวของสันเขื่อนนะครับสุดยันนู่นเลยเนี่ยเห็นไหม
เลย
ยาวนะครับยาวมากหน่วยยันนู่นน่ะนี่เดี๋ยวผมจะไปยันสุดเลยดีกว่าให้เพื่อนๆได้เห็นว่า จากฝั่งที่เราเห็นเข้ามาปุ๊บจอดรถนั่นน่ะ
นี่นะครับ
จนยันมาถึงตรงเนี้ย ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
<laughs> ถ้าเดินไงขาลาก
ถ้าเดินนะครับ
คนมีเวลา
คิดแล้วสะดวกสบาย รถกอล์ฟเนี่ยแหละครับเช่าเลยครับสนุก ก็ดีครับ สวยดี
ขับลมเย็นๆชมวิวไปเรื่อยๆ
ดูวิวดูอะไร วันนี้ก็พาหลานกับลูกชายนะครับ
แต่เราผมพูดดังๆนะเพราะว่าเนี่ยถ้าขับอย่างนี้ได้ยินเลย ในกล้องอ่ะ
กล้องอันนี้ของตานี่ได้ยิน ชัดแต่เกมต้องถือแทนที่จะถืออย่างนี้ ถือมืออ้อมไปข้างหลังแล้วมันจะได้ยินเสียงมันจะนั่นข้างหน้าอย่างนี้
เป็นบิ้วเลยเป็นไง
เนี่ยเห็นไหมครับรถคันหน้านู่นน่ะรถที่ว่า
พาเที่ยว
พาคนเที่ยวเขาก็ ขับมาถึงตรงนี้ แล้วเราเช่ามานี่เราก็ขับมาถึงตรงนี้เหมือนกัน
เพียงแต่แค่ว่าอันนี้เราขับเองนะเขามีคนขับให้
ใช่
เขาก็จะนั่ง
ขับดูไป เฮ้ย ไปรถนั่งวิ่งได้แค่นี้วะ ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันยังแรงอยู่เลยนะ แบตแม่งหมดไหม <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเสียวาร์ปเดอะซีรีส์
เฮ้ย
<laughs>
นั่งเบาจริงๆนะเนี่ยเบาลงไปเรื่อยๆ ตายห่า
นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมขากลับก็ไม่ค่อยมีใครแว้นนะ <laughs> เอาแล้วเสียวาร์ปเดอะซีรีส์
นี่ครับโอ้โหตรงนี้น้ำนิ่ง แต่เขื่อนนี้ใหญ่นะใหญ่มากๆเลยใหญ่
โอ้ย
สันเขื่อน อ๋อเมื่อกี้ฝรั่งคนนี้ก่อนหน้าเราเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้าย เมื่อย <laughs> เมื่อยตีน <laughs> เร่งแม่งแข็งชิบหายเลย
อืม นะ
สวยดี
ฝั่งก็จะโล่งๆกว้างๆหน่อย
นี่ เราก็จะมาถึงแล้วนะครับจุดมุ่งหมายทางด้านนี้
เฮ้ยตกใจหมด <laughs> กล่าวแล้วแบตหมดปะเนี่ย
นี่นะครับ นี่มาถึงจุดตรงนี้ก็คือก็จะเป็นอย่างนี้
ติดหลังคารถกอล์ฟ <laughs>
นะ ห้ามจอดรถกอล์ฟบริเวณนี้ฝ่าฝืนถูกปรับอ้าวรถไม่ไป เราก็มาวนนะดูเห็นแบบนี้ครับตรงนี้นี่สุดแล้ว นะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะกลับโอเคตามนั้น จบ
ตัดจบได้เลยไหมเนี่ย
อ้าวจบสิ
<laughs>